สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้เจ้เปิ้ลสายฮาสิพามากินตำแหลกค่ะพี่น้อง ตำแหลกค่ะพี่น้อง มาเบิ่งดูนี่ ก็เป็นข้างบ้านเจ้เปิ้ลสายฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นแม่ใหม่เด้อค่ะ ทำการตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ น้ำลายแตกสวดสวดเด้อค่ะ ใส่บักกอกพร้อม เจ้เปิ้ลไปเก็บมามื้อเช้านี่ค่ะ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดก เนี่ยค่ะ อยู่ข้างบ้านหนูเองเด้อค่ะพี่น้อง น้ำลายแตกยาวๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตำบักหุ่งเนาะ ไปอยู่ไสนี่ค่ะ บ่มีตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง อยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ หลับตาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บหลายค่ะพี่น้อง <laughs> หลับตามาเองนะพี่น้อง บาดใส่ผงชูรสเฮาก็ทำท่าบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ทำการตำมะละกอนะคะพี่น้องค่ะ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย พอถ้าเราได้กินก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง แตกสวดสวดสวดแล้วค่ะพี่น้อง ยามเที่ยงๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยเพิ่นกำลังตำนะคะพี่น้อง
ใส่
ค่ะ
ใส่บักหอยค่ะ
โอ้ย ใส่อีกเนี่ยข้าวปุ้นนั่น เออ กินได้หลายมันจึงอิ่ม
ใส่บักหอย
เนาะพี่น้อง เอ้ย ตำได้หลาย ตัวน้ำลายแตกสวดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ที่โทรมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นใส่อิหยังแหน่เนาะ พี่น้องมาเบิ่งเมนูเด้อค่ะพี่น้อง มีบักหอยพร้อมค่ะพี่น้อง ค่ะ เออ น้ำลายไหลค่ะพี่น้องเนาะ สิพากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่เพิ่นก็ทำการใส่บักถั่วเด้อค่ะพี่น้อง ใส่บักถั่ว ใส่บักกอก ใส่บักเขือ บักกอกคือบ่ใส่มันเบิดหมากแหน่ มันจั่งแซ่บ เจ้เปิ้ลสายฮาเป็นคนมักบักกอกหลายพี่น้อง มักฝาดๆ ค่ะพี่น้อง ฝาดๆ มันได้แหล่
นี่ ใส่อีกระปู
พี่น้อง
พร้อมค่ะ
โอ้ย ใส่อีกระปูพร้อมนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ น้ำลายไหลพี่น้อง พี่น้องค่ะ โอ้ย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  พี่น้องเอ้ยเนาะ โซสิหาอีกระปูได้ น้ำลายก็ไหลแตกยาวๆๆ ออกพี่น้องเอ้ย
เอาอีกระปูเขาไปใส่นะ
นั่น พี่น้องค่ะ แม่ค้าหาอีกระปูอยู่แล้วค่ะแม่ค้า ค่ะ มาแล้วอีกระปูค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ใส่อีกระปูด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
อันต้องเอาอีกระปูใส่ตู้เย็น
จ้า อีกระปู
จั่งบ่เน่าค่ะ
แม่ไหมว่าใส่ตู้เย็นจั่งบ่เน่าเนาะ ก็สิมีรสชาติแซ่บอร่อยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ไปสอนมาก็บ่หมานนะค่ะพี่น้อง สอนไปว่าสิไปสอนกุ้งมากินกับตำบักหุ่ง มาไปได้บักหอยพี่น้อง มาใส่ตำซั่วเด้อค่ะพี่น้องเนาะ มันบ่หลายก็ได้ใส่คือเก่านะคะพี่น้อง ตำซั่ว ปาดทีโท ซิมกับพี่น้องซิมก่อนซิมก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย แซ่บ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  แซ่บ ไปมาร้านเจมาเจเปิ้นก็สิพามากินนี่ล่ะตำบักหุ่งเฮือนแม่ใหม่เนี่ย ยกโคกมาเลยยกโคกมาเลยอลังการอลังการพูนพูนใส่ถาดแล้วบุญมาแล้วยกมา เอามันรุ่นนี้ละพี่น้องเอ้ยมาบาทนี่ยาวยาวยาวเทลงใส่บาทนี่ถาดผักบึ้มเลยพี่น้องเอ้ยเทลงรถ เอ้ยพี่น้องพูนน่ะ ตำแหลกตำแหลกพี่น้องพี่น้องพี่น้องตำแหลกเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่ ขวดโคกใส่เลยค่ะพี่น้อง บาทที่นี่อ้าวบาทที่นี่พี่น้องมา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 บาทที่นี่ แม่ไหมเอาสอมมาเลยแม่ไหมบาทที่นี่
สอมอยู่ในถาดอยู่ในถังล้างเจ้านั่นดิ สอมอยู่ในถังเลย
โอ้ยแซ่บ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 
เออสอม
มาบาทนี้สิทำกัน กินให้เบิ่งกับพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลพี่น้องมึงเนี่ย เอ้ยแตกยาวๆเดี๋ยวจะทำกัน กินส้มตำให้พี่น้องดูนะคะพี่น้องค่ะ ปาดไม่ใช่ดาวมามันเลยบาทที่นี่พี่น้องมาบาทที่นี่ เฮ้ยหิวแห้งแล้วมาแต่ส่อน พี่น้องค่ะ
มันไม่นั่งเขาจะออก
เอ้ย โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง บักหอยก็มีพี่น้องพี่น้องนี่ เฮ้ยพี่น้อง แซ่บกับพี่น้อง พี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ยกูกินน้ำนะ
มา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 ตำหงน้ำกัน
ปาก
เนาะ กินน้ำหงเนาะ
ปากปาก
พี่น้อง กินอ่างเพื่อนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
อืม
แซ่บน้องตาย
ผักพายพี่น้องผักพาย ผักพาย ผักพาย บักหอยกับหัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยนะ แซ่บคักแซ่บคัก แซ่บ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  ของโปรดแล้วพี่น้องผักพาย มักคัก แซ่บแฮง กินคำหน่อยๆบ่แซ่บพี่น้อง กินมันคำใหญ่ๆโลด แซ่บพี่น้องเอ้ยมีหอยบักกอกพี่น้องเพื่อน จับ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  แบบไหน นะกินผู้เดียวกับยันแต่เขาเจ้ามาแย่งเลยพี่น้อง
ว่ากูทำลายแตก
<laughs> จับจับจับแต่คนไทยกันยังน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย บอกหอย เอ้ยพี่น้องพวกนั้น
อึบ
ผักผัก
มันเป็น
ครับพี่น้อง บักหอยบักหอย แซ่บแซ่บครับพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก พี่น้องพี่น้อง ร้านตำบักหุ่งนี่ร้านนี้มันร้านมันแซ่บคักแซ่บแน่แต่ร้านแม่ใหม่ตำแซ่บแซ่บพี่น้อง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ กูเล่นได้แตก
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เจเปิ้ลกินใส่กระแซบเจเปิ้ลน่ะกิน
แซ่บคัก กินข้าวกินข้าวจนแต่บ้านเพิ่นเห็นนี่ เจ้าหูเบิดพี่น้องแถวนี่
น้ำลายแตก
กินหยังเยอะกินแต่แซ่บแท้ มันก็แซ่บนะพี่น้องเนาะเนี่ย
ป้า ตอนประกอบ
แซ่บคัก น้องเอ้ย หมอบอกหอยอ่ะ
เนี่ย
บักกอกไปเก็บมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง นี่หัวหอยเด้อพี่น้องมักคักเด้อพี่น้องเอ้ยหัวหอยก็ได้ หมดแล้วพี่น้อง นั่งจะผัก คนถือโทรศัพท์ก็น้ำลายแตก เงาเงา
มันกินไปแต่แซ่บบ่ผ่าน
อืมอืมอืม
หอดว่าไหมนี่
อืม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  แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บแฮง แซ่บพี่น้อง สิใส่มือเลยบาดที่นี่พี่น้อง มันบ่ทันใจ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด ดึงมาพริกออกนะพี่น้องเอ้ย มันสิเผ็ดโพด โอ้ย
โอ้ย อยากนำ